สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับในช่อง Super B TV นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมอันนี้ตามเคยนะครับ ซึ่งมีชื่อเกมว่านี่เลยครับเกม Eyes the Horror นะครับ เป็นเกมกระสือที่ผมเคยทำคลิปไปรอบนึงแล้วนะ เออ ก็จะมาเล่นในแบบปกตินะครับ คืออันนี้ที่ผมเล่นมันอันไหนนะ เออให้ทำไงวะเนี่ยลืม อ๋อกดแป้นพิมพ์นะครับ เออ ตอนนั้นผมเล่นเป็นกระสือของคุณเอง ผมเอากระสือหน้าเหี้ยใส่ไงตอนนั้น <laughs> เออ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเป็นกระสือธรรมดานะครับ อันนี้หมดกระสือแค่ปานกลางพอเป็นอันนี้น่าจะ อ๋อคฤหาสน์นะครับคฤหาสน์โอเคก็มา เริ่มกันเลยมา เป็นผีกระสือของในเกมนะครับ เออ ก็มาเล่นกันเลย เออผมก็จำไม่ค่อยได้แล้วนะว่ามันอะไรยังไงนะ อ่าเก็บถุงโอเค อันนี้จำได้ แล้ว เอ่ออ๋อนี่ไงตู้นี้กระพริบนี่ กับนี่นี่นี่เนี่ยเอ้ยมีถุงอันนี้ด้วยว่ะเอ้ยครั้งที่แล้วมันไม่มีไม่ใช่หรอมันไม่ได้วางไว้ข้างบนใช่ไหม อ่ะครั้งนี้มันไม่กี่ถุงแล้ววะน่ะมันมันไม่ขึ้นเลขให้เหมือนเดิมอ๋อ อ๋อนี่ไงนี่ไงเก็บตาเก็บตา ตรวจดูตำแหน่งของปีศาจและหลบซ่อนโอเคกด Q เหรออ๋อกด Q โอเคโอเค ค่ะ กด N เพื่อดูเอ้ยกด M เพื่อสำรวจพื้นที่โอเค รู้เรื่องกด M ถ้ากดกด M อ๋อกด M เป็นพื้นที่โอเคโอเค ครั้งที่แล้วมันไม่ได้สอนผมนะเพราะผมเหมือนเล่นลัดขั้นตอนมันอะที่เป็นกระสือหน้าเหี้ยตอนนั้นอะเฮ้ยเลยนี่ไงนี่ไง เอ้ยเลยใช่ใช่มันเอาไปใช้เฮ้ยอะไรวะ ทำไมไฟกระพริบ อะไรอะ สั่นๆพีเหรอ อะไรเอาดับไปแล้ว ไม่มีตู้อะไรแล้วใช่ไหมเนี่ย เอ่อไม่มีแล้ว ห้องเมื่อกี้เราห้องนี้เหลือห้องนี้ยังไม่ได้เข้านี่ไงลูกกระตาโอเคเก็บมาเก็บมาเย้ ตู้ตู้นี้ตู้นี้เอาเหี้ยไปดิเออ ถุงเงิน ในเก็บเก็บนะมีตู้เดียวเปียโน เล่นไปเลยกูอ่าแล้วอันนี้อะไรนี่ อ่าถุงเงินโอเคไป เนี่ยอันนี้มันคือเลขอะไรวะตั้งแต่รอบที่แล้วเนี่ยที่ผมเล่นนะคือยังไงอ่ะ มันให้ผมเก็บเลขไปทำอะไรอันนี้เก็บได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ว่ะ แล้วห้อง มันมีกุญแจนี่ตอนนั้นใช่ไหม เอ๊ะไม่มีนี่หรือยังไง เอาแล้วไงวะเนี่ย เอาห้องอ๋อนี่ทางเดิม โอเคโอ้โหลูกกระตาเต็มแล้วว่ะ อ่ะเก็บไปให้หมด เก็บ อันนี้คือทางออกนี่ไงยังไม่สามารถออกไปได้นี่โอเค ต้องหาถุงเงินให้ครบก่อนนะครับ ตัวนี้นี่นี่นี่จำได้ตู้นี้ อันนี้มีอะไรไหมโอ้ยตู้นู้นกระพริบโอ้ยนี่ก็กระพริบว่ะ โอ้โหฝุ่น ก็แง่ละไม่มีใครอยู่นะเออ จะให้ใครมาทำความสะอาดละแม่บ้านไม่มีตู้นี้กระพริบ อันนี้ก็กระพริบ อ่ะไม่มีเลยวะเอาแล้วมึงให้กูเข้ามาทำเหี้ยอะไรเนี่ย เอ่อถ้ากดดูผีคือกดปุ่มไหนนะลืมกด คิว ใช่ไหมเมื่อกี้ อ๋อนี่ไง อันนี้ตรงไหนวะเนี่ย ชั้นใต้ดินอ๋อโอเคดีดิ ถ้ากดชิปคือวิ่งนี่จำได้จำได้โอเค นี่นี่ตู้นี้กระพริบ ถุงเงินไปเอ้ยถุงเงินจริงด้วย <laughs> ดีว่ะดีดีดีเอ้ยเหมือนหาง่ายขึ้นนะเนี่ยหรือยังไงวะ อันนี้นั่นน่ะตู้นั้นกระพริบ ตู้กระพริบอ่าถุงเงินสองอันเลยว่ะอันนี้ก็กระพริบนั่นมาเสียงเหี้ยอะไรเนี่ย เก็บลูกตา ลูกตา มีห้องห้องนี้เหรอ นี่ อันนี้คือ ไม่หรือว่ามันเสียงกระสือเหรอหรืออะไรไม่เข้าใจ หรือว่าเป็นเสียงซาวเกม ซาวแท็กงี้อันนี้คืออ่านอะไรไม่ได้ อ่ะ ห้องสวดมนต์งี้ เออ นี่เสียงผีเหรอหรืออะไรอ่ะทำเป็นเสียงอันนี้ หรือว่าเป็นเสียงซาวเกมแบบ original ของเกมแล้วมันมีเสียงงี้เหรอหรือไงวะ นี่นี่ถุงเงินเป่าได้ไหมเนี่ยเอ้ยเทียนจับได้ว่ะเอาดิ เอาเทียนอะไรวะเอาเสียงเป่าต้องเป่าเทียนดับเหรอเมื่อกี้ ถ้าเป็นภาษาเหนือก็ที่เป็นอันนี้อ่ะเขาจะว่ากันคนเคี้ยวว่าวเป่าไฟดับเอ๊ะ <laughs> ก็คือคนที่ฟันเป็นแมงนะครับเออมันจะเป่าไฟดับนี่ นี่ไงห้องนี้เนี่ยน่าจะใช้เลย นี่ไงนี่ไงโอเค คือไอ้รูปเพียบพวกนี้คือให้ทำอะไรวะ เอ่อแม่พ่อ เด็กผู้หญิงแล้วก็เด็กน้อยเหรอ เด็กผู้ชายหรือวะหรือว่าผู้หญิงวะเนี่ย เออช่างแม่งเออแล้วข้างบนเนี่ยคือผมสงสัยว่ามันคือให้ทำอะไรอ่ะเนี่ยเข้าไปมันจะตายไหมน่ะหรือมาทำอะไร ครั้งที่เราไม่ได้เข้าอ่ะเสียงเลยเสียงแม่งเลยเอ้าอะไรวะเนี่ยอ๋อวาร์ป อุ้ยวาร์ปว่ะ เฮ้ยเกมเกมดีอยู่นะเนี่ยมีอย่างนี้ด้วย อ้าวแล้วไง คือวาร์ปลงมาชั้นที่เราเกิดอะ แล้วผีอยู่ไหน ผีอยู่ข้างบน โอเค เดี๋ยวห้องนี้เข้ายังเข้าแล้วเราต้องไปข้างล่างวิ่งเลย เฮ้ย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  เมื่อกี้อะไรแดงๆ อ๋ออ๋อใช่ใช่ถ้าผีมามันจะขึ้นวิ่งเออ ลืมไป เก็บเก็บเก็บเฮ้ย ใช่ปะเนี่ยใช่ผีปะวะ อะไรทางไหนกูงงเนี่ยอะไรนะ เฮ้ยกูหลงทาง เชี่ยอะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ผมหลงทางว่ะผมหันหน้าหันหันหน้าหันหลังงงเลยเมื่อกี้อ่ะช่างมันก่อนเดินตามทางก่อนนะ เอ่อลูกตา เฮ้ยนี่อีกแล้ววะไม่มีถุงเหรอ ทางตันแล้วให้กูทำอะไรวะให้ทำอะไรเนี่ย เนี่ยฮ่องกงนี่มันเข้าไม่ได้อะคุณต้องหากุญแจ เฮ้ย เฮ้ยเสียงแค่อะไร อะไรเมื่อกี้เสียงอะไรอ่ะเสียงคลึงตึงตัง เสียงกงเหรอไม่ใช่มั้ง หรืออะไรโอ้ยนี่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 ถุงเงินมันได้กี่ถุงแล้วคือผมไม่รู้อ่ะเอานี่อีกอันใช่ไหมเนี่ยข้างหลังอ่ะ อ่าใช่ว่ะ เฮ้ย ข้างบนคือยังไปไม่สุดแล้วเมื่อกี้คือมันแม่งวาร์ปลงมาชั้นนี้อ่ะแล้วให้ทำไงอ่ะ เอาเอาละเอายังไงวะเนี่ยกูหลงละไปเรื่อยละกู เอ๊ะแล้วทางไหนวะเนี่ยนี่ห้องอะไรเนี่ย อ๋อห้องนี้โอเค แล้วคือได้กี่ถุงแล้วเนี่ยกูไม่รู้อ่ะ อ้าว ข้างบนเอาถุงเงินบนจอขวาขวาบนมันหายไปแล้วอ่ะเก็บเต็มแล้วอ่ะหรือยังไง ผีอยู่ไหนผีอยู่ข้างบนวิ่ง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 เอ้ยผ่านไหมเนี่ย เฮ้ยใช่ไหมโอ้แต่นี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 ่ทางนี้ คืออันนี้ผ่านแล้วเหรอวะอุ้ยอุ้ยวิ่งเฮีย เอาอะไรอ่ะ ไม่ไม่นะนั่นเธอจริงๆด้วยผมมั่นใจแน่ สถานที่นี้ควรถูกทิ้งร้างนี่แต่ทำไมผมถึงเห็นเธอได้ ผมถึงยังทำไมผมยังรู้สึก ได้ถึงเสียงของเธอที่ร้องเรียกผมจากเงามืดผมควรทำยังไงไป ยังไงต่อไปอ้าวแล้วไงอ่ะ แล้วมึงให้กูทำอะไรเนี่ยอ่ะไป อะไรเนี่ยเอ้าปลด achievement run for life อ่าวิ่งเพื่อชีวิต <laughs> อะไรเนี่ยหมดมาตรฐานแล้วเอามันเอาทำไมจบง่ายจังเลยอ่ะไม่เหมือนครั้งที่แล้วเลยเชี่ย เดี๋ยวมันง่ายไปไหม เฮ้ยมันสั้นไปมั้ยเนี่ย เล่นใหม่อะ อ่ะอ่ะเอาใหม่ <laughs> เมื่อกี้ผมยังสำสำรวจข้างบนยังไม่เสร็จเลยอ่ะ เดี๋ยวนะ คือมันมันจะสั้นไปไหม อ่านี้ไม่มีอะไรนะ นี่ไงถุงเงิน ช่องเล็กๆก็ช่างแม่งอ่ะ เอ้ยนี่ไงเงินโอเค อ่าเก็บเก็บไว้อ่ะเก็บไว้เก็บไว้ คือไม่มีอะไรให้แบบว่าพีคหรืออะไรขนาดนั้นเลยเหรอคือมึงมาแค่เนี้ยนะ <laughs> เออเดี๋ยวเข้าไปดิ อ้าวลูกตาไม่มีแล้วว่ะ เราเก็บไปแล้วอันที่แล้วแล้วอันนี้เหรอแล้วปริศนาพวกตัวเลขที่อันนี้มันคืออะไรเนี่ย คืออะไรอ่ะ ให้ทำอะไรอ่ะอ่าถุงเงิน อ่ะเอาวิ่งเลยแล้วกันไม่รู้ทำอะไรละ ลูกตาอ่ะ นี่อีกดวงหนึ่งไป โอ้เต็มเลยว่ะ เต็มเลย อ่ะเข้าเข้าเข้าอ่ะ ในช่องมันมันจะมีตัวเลขผมไม่รู้นะคือคือมันให้ทำอะไรอ่ะ อ่ะดูเอ้ามีอุ้ยเชี่ย เอ้ยไอ้เหี้ยตกใจหมดโอ้ยอีกระสือ มันมันไอ้นี่ที่เข้ามาในคฤหาสน์มันเป็น อะไรอ่ะ มันเป็นผัวของเจ๊เหรอ เป็นผัวของผีกระสือเหรอหรือไง เอ่อ ต้องไปข้างบน เฮ้ยเฮ้ยเชี่ยเชี่ยเฮ้ยเจ๊เจ๊เจ๊เนี่ยไม่ได้แอมไม่ได้แอมกูเป็นผัวมึงนะนี่นี่นี่เอาเข้าห้องมาได้ไหมเนี่ยเอาเข้าไม่ได้ว่ะ เอาแล้ว อ่ะมันเลี้ยวกลับเลี้ยวกลับ ลากไส้ไอ้เชี่ยผีเข้ามาในห้องผีเข้ามาในห้องเฮ้ย ไอ้เจ๊อุ้ยเข้ามาในห้องได้ว่ะ เฮ้ยเล่นใหม่ <laughs> ไม่สะใจไม่สะใจผมผมจะไม่เก็บเงินละเอ้ยเก็บด้วยดีกว่าเดี๋ยวเผื่อมันต้องวิ่งผ่านงี้เออ อยากสำรวจแค่อยากสำรวจอะว่ามันมีอะไรบ้างเงี้ย คือผม มันมันมีด่านที่ยากกว่านี้เอ้ยลูกตามันมีอันที่ยากกว่านี้ คือผมก็อยากเล่นอยู่นะแต่ว่าเอาไว้ part หน้าแล้วกัน อ่ะเก็บอ่ะเลื่อยกับตัวเลขคือที่อะไรวะ คือต้องอุ้ย ที่อะไรอะ คือใครมาตบประตูอะไรเมื่อกี้ลูกตานั่นดวงหนึ่ง อ่ะถุงเงินเนี่ยบางทีก็มีบางทีก็ไม่มีเหี้ยอะไรเนี่ยมึง <laughs> เกม มันสุ่มแรนดอมเกินเหรอฮะ อ่ะเข้า มาเก็บเงินผมจะขึ้นไปข้างบนก่อนนะเมื่อกี้ไม่ได้ขึ้นขึ้นยังไม่สุดเลยแม่งวับ เอ่อไม่ไม่มีอะไร ไปออกเอ้ยตู้นี้ เออผีอยู่ไหน เอา วิ่ง เอาวิ่งไม่วิ่ง ไม่วิ่งให้กูอ่ะ เมื่อกี้เมื่อกี้เราไปทางนั้นเอามาเก็บตู้นี้ก่อนนะ อ่ะไม่มีอะไรไหมไม่มี อันนี้คืออะไรห้องฟังอ่ะเข้าก่อนเฮ้ยห้องน้ำว่ะ อ่ะอะไรเนี่ยกระพริบขี้ได้ไหม <laughs> เอ้า เอาเปิดไฟได้ เอาเอาเอาอะไรอ่ะ เฮ้ย คือเหมือนไม่มีอะไรให้เล่นแล้วใช่ไหมนะเครื่องปริ้นนี่กดได้กดได้เออมันให้ดวงกระตาฟรีลูกกระตาฟรีลูกนึง นี่ไงกด เฮ้ย โทรศัพท์โทรศัพท์โทรได้ปะเฮ้ยมันขึ้นมืออะไรอ่ะอ๋ออ๋อเปิดตู้ อ๋อนี่ไงไม่มีอะไรเนี่ย แล้วไงอ่ะ ให้ทำอะไร เอ่อห้องนี้เราเคยเข้ายังวะ ยังอ๋ออ๋อเข้าแล้วนี่ไงที่มีเสียงเพลงเปิดได้เนี่ยนี่นี่กับตู้ เปิดเอาเฮียอะไรวะเปิดเพลง เอาไม่มีอะไรอีก แล้วไง คือมึงให้กูทำอะไรเนี่ย อ่ะอ่ะเปิดเข้าไป อ๋ออันนี้อันนี้เปิดได้ว่ะ ถุงเงินเอ้าเฮ้ยกุญแจ เฮ้ยกุญแจเอาไปเปิดไหนอ่ะ เมื่อกี้ที่บอกว่า มันยังไม่มีกุญแจอะไรอ่ะ เนี่ยรูปเฮียนี่คือทำเอาเอาวิ่งเฮ้ยเชี่ยเชี่ยอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยมันขึ้นวิ่งอ่ะผีมาเหรอ เดี๋ยวผีอีเจมึงอยู่ไหนเนี่ย ไหนวะเนี่ย เสียง เฮ้ย อะไรวะ มอง ที่ไหนวะเนี่ย เอ่อ อะไรวะ คือให้ผมไปไหนอะ อุ้ย เชี่ย ฟ้าผ่า มาได้ไงวะ เอาตู้ ตู้ เก็บ เก็บดิ เออ เปิด น่าน ถุงเงิน เอาลูกกระตา ดีเลย ไอ้กุญแจ กับรูปตรงนั้น คือมันให้ทำอะไรวะ เอ้ย หรือว่า ไอ้รูปตรงนั้น เฮ้ย เฮ้ย ลูกกระตา รูป รูปตรงนั้นคือมันใช่เกี่ยวข้องกับรูปอันนี้ไหมวะที่อยู่ในห้องเนี่ย ใช่ไหมเนี่ย คืออันนี้ผมจะมาขอไขปริศนานะ เกมน่าจะไม่มีอะไรแล้วมั้งเนี่ย เนี่ย น่าจะเกี่ยวกับตรงนี้ป่ะ รูปเด็ก อันนี้คือน่าจะเป็นเด็กผู้หญิงป่ะ อ่ะ เด็กผู้หญิง พ่อแม่ แล้วก็เด็กผู้หญิงเหรอ หรือผู้ชาย ไม่รู้ ต้องวิ่งไป เอ่อ ทางไหน เดี๋ยวนะ เจ๊อยู่ไหน อันนี้อยู่ไหนวะเนี่ย อ๋อ ลงล่าง ลงล่าง โอเค เอ่อ รูป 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 เมื่อกี้ทางนี้ใช่ไหม นี่เข้าได้ไหมเนี่ย เข้าไม่ได้ เอ่อ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เด็กผู้หญิง พ่อแม่ เอา แล้วให้ดูไงวะเนี่ย เด็กผู้หญิง เด็กผู้หญิง อันนี้เหรอ เด็กผู้หญิง พ่อ แม่ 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 แล้วก็อีเด็กน้อย อุ้ย เหี้ย เหี้ยอะไรวะ เอ้า อะไรอะ Achievement Family Matter เอ้ย อันนี้ประตู ห้องลับเหรอ อุ้ย เหี้ยอะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้คือ อ๋อ เป็นห้องลับเหรอ รูปเมื่อกี้ก็คือเอามาไขปริศนาตรงนี้ใช่ไหม แล้วให้กูทำอะไรเนี่ย ไม้โยก โยกได้ด้วย ตู้มีอะไรไหม ให้ อันนี้คือทำอะไรวะ กล่อง อุ้ย พอ กูไม่อยากฟัง <laughs> เอา แล้วห้อง อันนี้ห้อง ห้องเดิมนี่หว่าใช่ไหม อันนี้มา มาแล้ว เปิดหมดแล้วเนี่ย เนี่ย มันไม่กระพริบแล้ว ผีกระสืออยู่ไหน อันนี้ ชั้นกลางเหรอ ใช่ไหม เออ เออ ชั้นกลาง ชั้นกลาง โอเค เราไปวาร์ปดีกว่า อยากเข้าวาร์ป อยากเข้าวาร์ปอ่ะ เอ้า ทำไมวิ่งได้แป๊บเดียวอ่ะ มึงเหนื่อยเหรอ หรือยังไง หมดหลอดงี้ เงินยังไม่ถึงไหนเลยนะเนี่ย ไม่รู้ได้กี่ถุงแล้วเนี่ย ไอสัตว์เกมมีบั๊กหรือเปล่าเนี่ย ไม่ขึ้นเลข อ่ะ นี่อีกหนึ่งถุง แล้วก็ เอ่อ ห้องวาร์ป ห้องวาร์ปอยู่อีกอันนึง นี่ ห้องวาร์ปอยู่นี่ นะ อีเจอีเจมานี่ใช่ไหมโอเคชั้นเดียวกับเรา อันนี้คือเสียงกระสือเนาะไม่ใช่เสียงซาวในเกม วับไปชั้นกลางนี่มาแล้ว เจ๊อยู่ไหนโอ้ยเจ๊อยู่ชั้นบนโอเคลงล่างลงล่าง เอาอะไรเนี่ย เดี๋ยว ตรงตรงตรง เอ่ออ่ะไม่มีอะไรไม่มีเฮียอะไรเลย อ่ะเอาลูกกระตานี่ไงเก็บเก็บดีถุงเงินถุงเงินนี่หนึ่งในได้กี่ถุงแล้ววะเนี่ยไอ้เหี้ย นี่ลูกกระตาลูกกระตาดีมากมีเยอะๆจะได้ดี เออนี่อีกถุงนึงอึ้งเกือบวิ่งเลย แล้วกุญแจเมื่อกี้น่าจะเอามาไขห้องนี้ปะ เสียงอะไรอุ้ย เอ้าทำไมเสียงอะไรอ่ะเหมือนมีใครมาตีผีหลอกกูเหรอวะวิญญาณงี้ ฉันได้มันมามากพอแล้วอ้าวต้องหนีแล้วนี่ว่าอ๋อโอเคน่าจะไม่มีอะไรเจ๊อยู่ไหน เจ๊อยู่ชั้นเอ่อบนสุด เจ๊อยู่ชั้นบนสุดอยู่ลูกกระตาลูกกระตาเก็บเก็บเออ เอ่อทางไหนวะนะอันนี้ห้อง เอาเอาเอา อะไรวะนะ ชั้นกลางเหรอ เจ๊เก็บไม่ได้แล้ว เนี่ยเอ้ยลูกกระตาเฮ้ยมีตรงนี้ด้วยเหรอ แต่เงินเก็บไม่ได้แล้วครับโอเค ไม่บอกเลขแต่มันให้เป็นถุงว่ะ <laughs> ให้ดูถุงเดี๋ยวนะดูแอบส่องก่อนฉันรักคุณแต่คุณฆ่าฉันเอ้าไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย ผมก็รักคุณเหมือนกันเอ้าสรุปไอ้ตัวละครที่เราเล่นนี่คือเป็นฆาตกรฆ่าเมียตัวเองเหรอ เฮ้ยพีกว่ะ ไปเลยแล้วกัน เฮ้ยเฮ้ยนี่กูว่ามาเนี่ย สรุปเอาแล้วแล้วผัวมึงทำอะไรมึงเนี่ยคือจนมึงกลายเป็นผีกระสือได้เนี่ย นะเจ๊เจ๊หน้าผีกระสือในเกมเป็นงี้เฮ้ยนี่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  <laughs> เมื่อกี้ก็เห็นเต็มๆแล้วแหละแต่อยากดูดีๆมึงจะกลัวเมียทำไม กลัวผีเมียตัวเองเหรอเอ้ยมึงนี่ ปิดเย่ งับไส้มึงได้ไหมเนี่ยประตู <laughs> ตอนจะปิดนี่งับไส้ได้ไหม แล้วกูจะไปยังไงอ่ะมันเป็นไง ฮะแล้วมึงจะให้กูออกไงเนี่ย คือ แล้วมึงก็จะวนไง ไอสัตว์เราให้กูไปไงวะ เฮ้ย คือมึงมึงจะเข้ามาหากูทำไมอ่ะตัวมึงหายไปไหนมึงเหลือแต่ไส้ คือมึงกระเพาะต่อตรงไว้งั้น <laughs> ไอพวกผีกระสือกระเพาะต่อตรง ต่อตรงเออพูดเฮียอะไรเนี่ย มีกระเพาะแล้วก็ไส้เส้นเดียวเลยอย่างงี้เวลากินเข้าไปนี่ย่อยเสร็จจะขี้ออกตูดเลยใช่ไหม <laughs> ไม่ต้องผ่านกระบวนการลำไส้อะไรเลย วิ่งครับกูว่ามันไปซ้ายแน่นอน เพราะเสียงไปซ้ายอ่ะ อ่ะวิ่ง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 แล้วก็ออกเอ้ยไม่ดูเหมือนไม่ค่อยน่ากลัวว่ะแต่มันมีผี ไม่ไม่นั่นนั่นจริงเธอเออกูรู้แล้วนายสัตว์ <laughs> อ่ะข้ามฉากจบถ้ากดข้ามฉากจบจะเป็นยังไงอ๋อมันคือ mark ไว้เผื่อครั้งต่อไปจะได้ไม่มีไอ้เหี้ยนี่อ๋อโอเคก็ไม่มีอะไรนี่หว่า หกเอ้ยแปดนาทียี่สิบสี่เหรออ๋อโอเคก็พอได้เนี่ยนะหน้าผีกระสืออีเจ๊ สรุปผัวฆ่าเมียตัวเองแล้วเมียก็กลายมาเป็นกระสือจำตามเอาชีวิตผัวไปอยู่ด้วยอย่างงี้ใช่ไหมเออ ก็ประมาณนี้แหละมั้ง โอเค โอเคครับคุณผู้ชมครับคือเป็นยังไงกันบ้างคือผมว่าแม่งพีกว่ะเป็นผีกระสือเมียตัวเองเออก็คือเหมือนสามีฆ่าภรรยาตัวเองแล้วภรรยาตัวเองก็เป็นกระสืออย่างเงี้ยก็แต่ว่าเป็นกระสือฝรั่งไอ้เชี่ย <laughs> เออก็ผมก็งงๆอยู่นะคือยังไงวะคือสื่อไม่ถึงไม่ถึงจุดอ่ะที่มันควรจะเป็นอ่ะคุณคุณผู้ชมเข้าใจไหมคืออะไรวะให้วิ่งวนอยู่งั้นอ่ะแต่มันก็สนุกดีนะครับมันมีความพีคนิดๆหน่อยๆแต่ก็สนุกดีโอเคถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเออแล้วเรามาจ่อกันมาต่อกันเกมหน้านะเออพูดไม่ถูกครับเป็นหวัดเออไม่ค่อยสบายนะดูแลกันด้วยครับคุณผู้ชมปีใหม่แล้วอากาศมันหนาวครับอากาศไม่ดีขนาดผมอยู่กรุงเทพยังไม่รอดเลยอ่ะเออผมไม่ถูกกับอากาศหนาวนะโอเคบ๊ายบายครับ